สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ น้ำเพชร ฏีญาภาร์ ชี้แจงแล้วหลังถูกโยงประเด็นดาราขอล่องเรือฟรี มีดาราขอใช้บริการฟรีๆแลกกับการรีวิว จนผู้ประกอบการก็งงใจ เพราะรายได้ของพวกคุณในแต่ละงานมากกว่าเงินเดือนทั้งเดือนของคนบนเรืออีก โดยข้อความนั้นได้มีการระบุว่าทำไมดาราชอบมาขอเที่ยวฟรี และบอกว่าแลกกับการรีวิว ทั้งๆที่รายได้ของพวกคุณในแต่ละงานมันมากกว่าเงินเดือนทั้งเดือนของคนเรืออีก คุณดาราจะรู้ไหม ยอดขายเรือนั้นมันไม่เหมือนกับยอดขายครีมเสื้อผ้าหรือเครื่องประดับ เรือราคาเป็นแสน ครึ่งแสน ไม่ต้องรีวิวก็มีลูกค้าเด้อ เฮ้อ แทนที่จะจ่ายเงินเหมือนกับลูกค้าคนอื่น และลงรูปให้ด้วยใจ ก็อยากจะช่วยเหลือธุรกิจท่องเที่ยวจริงๆ แต่ผลก็คือประโยชน์นั้นไม่ใช่กุศลจิต แต่เอาไปสร้างภาพว่าได้ช่วยเหลือคนไม่ให้ตกงาน เจอแบบคนแบบนี้ตลอดทุกซีซั่น ซึ่งหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวนั้นได้มีการเผยแพร่ออกไป งานนี้เหล่าบรรดาขาเมาส์ขาเผือกก็ต่างแห่เดากันว่าเป็นใคร ซึ่งน้ำเพชร ฏีญาภาร์ ก็ถูกพุ่งเป้าว่าเป็นอีกหนึ่งคน เนื่องจากเธอมักจะชอบไปเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตอยู่บ่อยๆ โดยล่าสุดนั้นเจ้าตัวก็เลยถือโอกาสชี้แจงเรื่องนี้ให้ฟัง ว่าข่าวดาราล่องเรือฟรีที่ภูเก็ต มีคนโทรมาถามเพชรเยอะเหมือนกันว่าใช่เพชรไหม เพราะเพชรไปภูเก็ตบ่อย ถึงจะไม่ใช่ดาราดัง แต่เพชรก็ไม่เคยขอของใครฟรี ซึ่งหากมีการลงโปรโมท ก็จะได้มีการขอในการจ่ายราคาพิเศษหรือราคาต้นทุน เพราะว่าเข้าใจทุกธุรกิจที่เป็นธุรกิจท่องเที่ยว อย่างการล่องเรือต้นทุนน้ำมันค่าพนักงาน รวมถึงผลกระทบของโควิดก็มี ดังนั้นเราก็ได้ช่วยเหลือกันไป ใครที่คอยดูแลเพชรจะรู้ว่าเพชรนั้นเป็นคนที่ทิปหนักมาก แต่ในด้านการโปรโมทธุรกิจนั้น มันเป็นเรื่องของการถ่ายภาพสวยๆ หรือโปรโมทเรือให้เป็นที่รู้จัก อาจจะเป็น part ของดาราที่ต้องดังระดับหนึ่ง ทางธุรกิจเรือถึงคิดว่าคุ้มค่าต่อการลงทุน อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องค่ะ ขอขอบคุณข่าวจาก ที นิวส์ ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ